อย่าสิไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสิละโคตรเสื้อไปหลงย่องผู้อื่นดี ขอเจริญพรบรรดาสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับอาตมาพระมหาสมัยภาสุโกอีกคือเก่า ได้นำผญามาฝากกับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการ ที่บอกว่าอย่าสิไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าเพิ่นว่าคำว่าพี่น้องเก่าก็หมายถึงญาติพี่น้องนี่ล่ะ เป็นหยังคือบอกว่าอย่าให้ลืมกัน เพราะว่าญาติพี่น้องหรือว่าเครือญาติสายสัมพันธ์ทางสายโลหิตนี่เป็นสายสัมพันธ์ที่มีความเข้มข้น เพราะฉะนั้นบ่สิเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าหลานก็ตามแต่เฮาซอยเหลือกันมาเฮาดูแลกันมาของเก่าๆของดีๆของพี่ของน้องเพิ่นบอกว่าให้ดูแลรักษากันไว้คืออย่างศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สร้างเอาไว้ให้เฮาสืบต่อเฮาก็ต้องพากันรักษาสืบต่อ นี่คือสิ่งที่สำคัญ อย่าได้ละโคตรเสื้อไปหลงย่องผู้อื่นดี บางคนนี่พ่อแม่เจ้าของเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ตั้งแต่เฮ็ดให้เฮามีอยู่5 สอคุณของพ่อแม่สอแรกก็คือสอสร้างเฮาขึ้นมาสร้างเฮาเป็นผู้เป็นคนสอสองก็คือสอนเฮาให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และบ่แม่นประโยชน์ นั่นคือคุณของพ่อแม่คุณของพี่น้องสอสามก็คือว่าส่งให้เฮาส่งอิหยังส่งให้เฮาเรียนหนังสือส่งให้เฮาไปเฮ็ดงานดีๆสอที่สี่คือเสริมบ่ให้สุดบ่ให้เซนั่นคือคุณของเครือญาติคุณของพ่อแม่พี่น้องของเฮาสอที่ห้าคือว่าสอเสียเสียอีหยังว่าติว่าเสียนี่หมายถึงเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละพี่น้องป้องปายดูแลกันรักษากันอุปถัมภ์ค้ำสู้ซึ่งกันและกันโดยเฉพาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเฮาเนี่ยเพิ่นส่งเสริมลูกส่งเสริมหลานจนได้ดิบได้ดีเพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าสิละโคตรเสื้อไปหลงย่องผู้อื่นดีบางคนย่องแต่ผู้อื่นเขาฮู้จักกัน 2-3 มื้อย่องว่าเขาดีหลายโอ้ยดีหลายเขาเอาเงินให้10 บาทเอาอาหารมาให้กินถุงหนึ่งก็ย่องเกินหน้าเกินตาแต่ซุ่มพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงมาแต่น้อยเท่าใหญ่ลืมบุญคุณบ่ได้เห็นบุญคุณอันนี้ลองกลับมาคิดเบิ่งใหม่เด้อสำหรับบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านเพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าสิไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าอย่าสิละโคตรเสื้อไปหลงย่องผู้อื่นดีขอเจริญพร